สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็อยู่กับผมคนเดิมนะ IceJedZ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มเจ้าตัวคิงในเซิร์ฟเวอร์ ID รองของเราก็คือ 571 นะครับผมนี่ 571 เซิร์ฟรองของผมนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะสร้างเซิร์ฟมาทำไมเยอะแยะ สรุปก็คือเล่นแค่ 571 กับ 572 นะ เพราะว่ามันเชื่อมกันแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์มาใหม่ก็คือเซิร์ฟเวอร์ 600 ผมเห็นในกลุ่มกิลของผมบอกว่าเซิร์ฟ 600 ก็มีการแบนนะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงแบน น่าจะแบบว่าเซิร์ฟ 600 คนเล่นเยอะจนล่มไปแล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า แล้วก็จะไป 571 ID รองของเราเลยนะครับผม ไปกดเข้าเกมเลย Let's go มาแล้วนะครับสำหรับ ID รองเราน้องลาบูบูนะครับผมมาเล่นอีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งผมชาร์จแบตอะเครื่องที่แบบลื่นๆอะแบตมันหมดอะ เลยมาอัดคลิปเครื่องนี้เครื่องรองโอเคเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าตั๋วดำเราจะพอกันหรือเปล่าไปที่กระเป๋าเลย แล้วก็อุ๊166ขาดอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองไปร้านค้าแล้วมันยังไงมันก็ต้องเหมาแล้วดูเพชรดิไม่ได้เข้าเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เข้าไม่มีเวลาเล่นเลยอะ โอเคเราจะเหมาจนกว่าเพชรเราจะหมดเลยนะ โอ้เจอละ ได้กี่ใบเอ่ย โอเคได้10ใบเอ้ยได้14ใบพูดผิดโอเคกดเชื้อกดซื้อเลย เฮ้ย ทำไมลินชอบพันโอ้โหเพชรเหลือ99เหลือน้อยมากขอดูในกระเป๋าก่อนมีแต่โอ้180พอดีเป๊ะเลย สุดยอดได้คิงแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับผมไม่ได้เล่นมานานเลยอ่ะมีล็อกอินอะไรบ้างเนี่ยโอเคเดี๋ยวค่อยรับละกันเราไปสุ่มกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับผม ไปอัญเชิญโอเคยังไม่หมดอายุใช่ไหม อ๋อเหลืออีก5วันโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่เอ้ยเดี๋ยว ถึงเราจะสุ่มเจ้าตัวคิง คำถามคือหินฮีโร่เราจะพอไหม ขอดูกิจกรรมก่อนนะ อยู่ไหนอยู่ไหน อันนี้ จำได้ละ หนึ่งสองสามไม่น่าพอนะเพราะว่าหินฮีโร่ไม่น่าพออ่ะ ไม่มีแจกเลยเหรออยากได้หินฮีโร่ฟรีอ่ะ กระเป๋าเรามีไหม ไม่มีเลยแฮะ <laughs> งั้นก็ซูมหินไว้ก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยมาปลุกตื่นนะ มากดสุ่มเลยขอ10ใบครั้งเดียวหินออกเลยเราจะได้เก็บตัวดำไว้ซื้อ ล่วงหน้าตัวหน้าโอเคกดไปเลย10ครั้งแรก อืม
俺の街に落ちてんじゃね
มาไหม10ครั้งแรกปุ๊บอุ้ยค้างนะมีค้างนะมีค้างนะ10ใบครั้งแรกมาเลยปะเนี่ย สีม่วงมานะเราไม่สนนะสีม่วงหรือสีอะไรมา สนแค่หินครับตอนนี้ โอเค SR มา2ตัวนะครับผมไปกันต่อนะ ไปเลย let's go
俺の街に落ちてんじゃ
มาขอ2 ครั้งเลยได้ไหม10ครั้ง ปุ๊บ เอ้ยมีกระตุกครั้งหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าอุ้ยสีม่วงมานะสีม่วงมา จริงๆ SSR มาก็ได้นะเพราะว่า ID นี้ SSR เรามีไม่กี่ตัวเอง โอเคไปกันต่อครับลาบูบูสู้เขา ไปรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้น่าจะรอบที่3แล้วนะครับผม
俺の街に落ちてんじゃね
ปุ๊บไปเลยครับโอ้มีกระตุกนะมีกระตุกนะมาหรือเปล่า ไม่มาสีม่วงมาแทนนะ หมายถึงสีทองไม่ออกเลยนะครับผม โอ้ยใจหายเวลาขึ้นมาแบบนี้คิดว่าหินมานะครับผมไปกันต่อเลย Let's go
俺の街に落ちてんじゃね
กดเลยอุ้ยกดข้ามเลยโอ้โหกดข้ามไม่ทันนะตอนเมื่อกี้ สีทองไม่ออกอีกแล้วนะสีม่วงมาหนึ่งนะ มาหินมาหิน ถ้าหินมามันจะต้องโหลดนานใช่ไหมโอเค ไปกันต่อเลย
俺の街に落ちてんじゃ
กดข้ามเลยปุ๊บ เอ้ยกดข้ามเลยมีโหลดนะเมื่อกี้มีโหลด เออสีม่วงมาหนึ่งโอเคไม่มาเลยขอรีตู้ก่อนรีตู้รีตู้ เฮ้ย ไอดีนี้จะเหมาหมดตู้เหรอเฮ้ยแฟดมาด้วยแฟดมาแต่เราก็อ๋ออันนี้มันอันนี้นี่หว่าอันเชิญรีเลิศรีเลิศ รีเลิศอะไรครับเนี่ย โอเครีตู้รีตู้โอเคกดเลย เอ้ยกดครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
俺の街に落ちてんじゃね
ทุกคนช่วยนับกันด้วยนะครับผม กดข้ามเลยเอากดไม่ทันอีกแล้ว สีม่วงมาอีกแล้วนะครับสีฟ้ามาเต็มเลย มาไหมหินมาไหมไม่มานะเพราะว่าไม่โหลดเลยไปกันต่อครับ อย่าบอกนะว่าไอดีนี้เราจะเหมาครับ
俺の街に落ちてんじゃ
อุ้ยมีโหลดนะมีโหลดนะลุ้นลุ้นอุ้ยสีทองมาสีทองมาเจ้าพวกมนุษย์จงสำนึกซะ <laughs> วัคซีนแมนหรือเปล่า
地上人ども覚悟しろ。
เอา ใต้ดินพิโรธเรามีอยู่แล้วอ่ะเรามีอยู่แล้วอุ้ยโอ้โหมานะมาหินฮีโร่มาสงสัยได้ปลุกตื่นแน่นอนครับได้ปลุกตื่นแน่นอนหินฮีโร่มาถ้าเหมาหมดตัวได้ปลุกตื่นแน่นอนโอเคไปกันต่อครับ
俺の街に落ちてんじゃね
ไปไปกดข้ามข้ามข้ามเอากดรัวๆแล้วนะลูกนะ ไม่มันไม่ยอมมา สีม่วงมานะสีม่วงมา มาไหมหินหินมาไหมถ้ามามันต้องโหลดเอ้ยมีโหลดมีโหลด มีโหลดนะมีโหลดโอเคไม่มากดต่อเลยครับ นี่เรากดข้ามรัวๆเลย
俺の街に
ข้ามรัวๆเลยกดข้ามรัวๆอึ๊บโหลดนะโหลดนะ โหลดนะตัวอะไรมา โอเคไม่มา รีตู้รีตู้เอาไหมเอาไหมโอเคกดเลย เฮ้ยเหลือ90ใบแล้วจะเหมาหมดตู้เหรอไอดีนี้
落ちてんじゃ
ลาบูบูจะเหมาหมดตู้หรือเปล่า SR มาหนึ่งนะ SR มาหนึ่งไม่มาครับไปกันต่อ
俺の街に落ちてんじゃ
อึ๊บ กดข้ามไปเลยครับSR มาอีกแล้วนะครับผม น่าจะ10ครั้งการันตี SR หรือเปล่าโอเคใช่ด้วยโอเคขอรีตู้นิดนึงโอ้ยไม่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 เอาหายไปไหนแล้ว King ออยู่นี่ กดกันต่อครับไป let's go
俺の街に落ちてんじゃ
สงสัยไอดีนี้เราจะได้เหมาตู้นะ โอเคกดข้ามแล้วไม่ยอมไปโอเคไม่ข้ามก็ได้ สีม่วงมานะสีทองไม่มาเลย มาไหมหินโอเคไม่น่ามา ไม่น่ามาไม่มีการโหลดอะไรเลย ไปกันต่อครับอย่าหยุดไปกันต่อ
てんじゃね
กดไปเลยครับสุ่มเลยเอ้ย จะมาไหม ไม่มาแน่นอนไม่มีโหลด เคโอเหลือ50ใบแล้วอ่ะสงสัยได้เหมาหมดอุ้ยโอ้หญิงฮีโร่มาสองบอกเลยครับได้คิงแน่นอนวันนี้ ได้ปลุกตื่นแน่นอนคิดว่าจะได้ปลุกตื่นแบบ เดือนหน้าซะแล้วเอ้ยเดี๋ยว เรา ขอดูอันนี้ก่อนอยู่ไหนเอ่ย ตอบแทน โอเคค่ะอีกประมาณ น่าจะเหมาหมดตู้อะ <laughs> น่าจะประมาณ50ใช่ไหมใช่เลยอะน่าจะเหมาหมดตู้แน่นอนเลยอะ โอเคไปกันต่อครับ
俺の街に落ちてんじゃね
ปุ๊บกดเลย อืม มีกระตุกนิดนึงนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า อุ้ยสีม่วงมาสองสีม่วงมาสอง เอา <laughs> อุ้ยโหลดนะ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 เอา มันจะโหลดทำไมในเมื่อมันไม่มาเอ้ยรอบหน้ามาแน่นอนนี่เรากดรัวๆเลยบอกเลยเรากดรัวๆเลย
俺の街に落ちてんじゃ
กดรัวๆเลยครับกดรัวๆเลยมาแน่นอนรอบนี้มาแน่นอน มั่นใจ99อีก1%ไม่มั่นใจ มา ไหม จีนอสมาทำไม จีนอสมาทำไมครับ โอ้โห ลาบูบูสงสัยน้องจะได้เหมาหมดตู้นะครับเนี่ย โอเค กดกันต่อครับ
俺の街に落ちてんじゃね
ปึ๊บ เอาเลยไซตามะต่อยอุลตร้าบ้าอุ้ยโหลดนานมาแน่นอนโหลดนานแบบนี้ สีทองมาไหม ไม่มาแต่หินมาแน่นอนโหลดนานมาก เมื่อกี้เอ้ย ฮะ ทำไมต้องทำงานล่ะ ตัวอะไรวะ ช่างมันกดต่อไป
なぜ働かなければいけないのか。
Hammerhead อย่าบอกนะลาบูบูยังไม่มีอ่ะ โอ้โห เกือบมาก อ๋อที่โหลดก็คือไอ้ตัวนี้เหรอ โอเค โอเค กดกันต่อเลย โอ้ เหลือ20ใบสุดท้ายแล้วอ่ะ
俺の街に落ちてんじゃ
ไอดีนี้ได้เหมาหมดตู้แน่เลยอ่ะ กดข้ามเลยครับ อุ้ย โหลดนะ โหลดนะ อุ้ย โอ้โห ตกใจ คิดว่าหินมา ฉันไม่ได้ปก โอ้ รู้เลยตัวอะไร เพราะว่าไอดีหลักเราสุ่มไปได้2ครั้งเลย คิงแน่นอนครับ
仕方のないことだ。
นั่นไง
俺は何もできん。
แล้วยัง เรามียังไงคิง อ๋อ ยังไม่มีด้วย โอ้ สวยเลย สวยทำไม เดี๋ยวเราก็ไปปลุกตื่นคิง โอ้ เหมาหมดตู้จริงด้วยทุกคน ผมได้เหมาหมดตู้อ่ะ เรียบร้อย เหมาหมดตู้ของแท้ โอเค 10ใบครั้งสุดท้าย ไปเลย หมดตู้ แง่แง่
俺の街に落ちてんじゃねえ。
หมดตู้นะครับ เรียบร้อย หมดตู้ ลาบูบูเราเหมาหมดตู้ ไอดีหลักเราไม่เหมาหมดตู้นะ แต่ไอดีรองเราเรียบร้อย เหลือศูนย์ อุ้ย เอา มาทำไม มาทำไม10ใบครั้งสุดท้าย มันมาทำไมเนี่ย เอาขอแคปก่อนเลย ขอแคปก่อนเลย มาทำไม10ใบครั้งสุดท้าย โอ้โห เปลืองมาก ได้2หินเลยไหมเนี่ย เนี่ย น่าจะได้2หินเลยนะ กดรับเลย เห็นปะ เราได้2หินเลยอ่ะ โอ้โห ขอดูในกระเป๋าหน่อย นี่เรามีหินพัฒนาฮีโร่ UR 5 อันเลย อุ้ย หินคิงเรามี2เลยอ่ะ <laughs> ใครสนใจเอาบ้าง มันน่าจะมีระบบแบบว่าแจกเนาะ แบบ สามารถเทรดได้อะไรแบบเนี้ย โอ้โห ไปเราไปปลุกตื่นกันเลยดีกว่า มาที่ภาพนะครับ แล้วก็ SSR เดี๋ยวอันนี้เราปลุกตื่นได้แล้วเหรอ ยังไม่มีบาคูซัน โอเค ค่อยปลุกตื่นละกัน เราไปปลุกตื่นคิง ID รองเรากันดีกว่าปะ <laughs> ต้องมีให้ได้นะ ต้องมีให้ได้ตัวนี้ ตัวดีครับ ตัวโกง แต่ไม่รู้อนาคตจะโดน nerf หรือเปล่า ไปแล้วก็เปิดใช้เลย เราไม่ได้ปึกเหมือนรอบที่แล้ว <laughs> ไปกดปลุกตื่นแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปลุกไอ้อะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเปิดการ์ดลืม โอเค เปิดไป2ใบ3ใบ เหมือนหินพัฒนาฮีโร่เราจะเหลือ1นะ เปิดไปครับ4ใบแล้วนะครับ ตอนนี้กดปลุกตื่นเลย มาครับมา ไอดีหลักผมมีคิง ไอดีรองผมก็ต้องมีครับ นี่แอคอีกแล้วครับ แอคอีกแล้ว คิงเรา คีแอคบ่อยมาก มาแล้วครับ คิง UR สำหรับUR ตัวแรกของเราของ ID รองลาบูบูนะ ของลาบูบู ซึ่งผมเล่นเซิร์ฟเดียวกับอันนี้เลย แล้วก็เป็น ID เดียวกันด้วย ถ้าขายน่าจะแบบว่า ตั้ง double มานี่ มันอยู่เซิร์ฟเดียวกันเลย อันนี้รหัสหลัก เราสุ่มคิงไปละมี UR 2 ตัว โอเค เดี๋ยวเราไปดูคิง รหัสรองกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยนี่ ขอเปลี่ยนรูปแอคก่อนเลยนะครับผม มา 7 วันเราก็จะใส่นะครับผม มาแล้วครับสำหรับ King UR
ああ、期待してるぜ。
รหัสรองตัวแรกของเรา นี่ยังเท่ครับ นี่มา เฮ้ย ลืมพันทำไมเนี่ย ไอดีรองเราลืมเปิดให้ดูนี่ เห็นว่ามันมีอวกาศ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไร ดาวเหรอ ดาวอยู่ข้างหลังด้วย ผู้พิทักษ์ดาว เออ น่าจะดาวแหละ มาจัดทีมเลย โอ้โห ไอดีรองมีแต่ตัวแบบ แบบว่าไก่ๆทั้งนั้นเลย เอามาแทนอะไรดีอ่ะ แทนจีนอสไม่น่าได้ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ดิ ไม่รู้จะแทนอะไรดีเลย เอาอะตอมิกออกละกัน โอเค นี่มาแล้วคิงเรานะ เราจะบัฟมันยังไงดี เรายังไม่มีไล่โจมตีเลยด้วยซ้ำ เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ เอาแบบ นี้ โอเค น่าจะได้โยซัม แถวหลังให้มันแบบคิดๆไป แถวหน้าเราต้องรอด โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองไปสู้ ซึ่งจะสู้ไหวหรือเปล่า จะสู้ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกิวก็ได้อะ ไปดูกิวเราน่าจะสู้ไหวอยู่นะ โอ้กิวเราไม่ได้ดูแลเลยอ่ะเอ้ย top 16เลยเหรอ เอ้ย ก็ตึงเหมือนกันนะ Family OPM เรา โอ้ ตึงอยู่ ตึงอยู่ top 16 นี่ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา โอเค ผมให้ใครเป็นรองอยู่อะ โอเค ให้คนนี้เป็นรองเพราะว่าเขาเล่นทุกวันเลย จะสู้กับใครดีอะ ที่เราคิดว่าไหว ก็ไหวทุกคนแหละ เอาคนนี้ละกัน โอเค เดี๋ยวลองดวลเลย ไปกันเลย ไปกันเลย ดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า อุ้ย โซนิกเราได้เปิดก่อนนะ โซนิกเราได้เปิดก่อนเล่นเองเลย ไป อ้าว โซนิกยังไม่5ดาว โซนิกเราได้ฟัน2รอบ คิงเราเปิดไปครับ คิงเราเปิดครับ นี่เพิ่มโล่
終わりだ。くたばれ。
โอ้ย กาโร่เรา ต่อยไปนะครับผมม้าเขาเปิดมา ซึ่งคิงยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับผม เราจะมาดูกันดีกว่าว่าคิงจะไหวหรือเปล่าแบบฉบับล่างไม่ได้อัปเกรด อะตอมิกเขาเปิดมาแทบตายหมดทีมนะกาโร่ผมสวนไปถึงกับลงไปคุยกับรากมะม่วงนะ โบลอสเขาต่อยคิงลงมาครับ ซอมบี้แบนยิงมา แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ขนปุกปุยนะฟันมา ก็ตัวเด็กเด็กดื้อนะฟันมาฟันโซนิกผมไม่หยุดคิงผมเปิดมาครับ ตุ้มเพิ่มโลเพิ่มเลือดให้โซนิก
くたばれ。
กาโร่ผมต่อยไปเลือดเขาไม่ลดเลย แล้วก็นกผมเปิดตามนี่ แล้วก็ปู่เราต่อยไปนะผม จีนอตเราก็ต่อยไปหนึ่งทีนะ โซนิกเราเปิดตามนะครับผม โอเค แล้วผมพากอะไรครับเนี่ย คิงเราเปิดมาเพิ่มโล่เพิ่มเลือดให้เพื่อนนะครับผม กาโร่เราเปิดไปเลือดเขาไม่ลดเลย อึดกันมากๆคิงฝั่งตรงข้าม โอเคม้าเขาสวนมานะ กาโร่ผมฟาดไปหนึ่งที แล้วก็สิงโตเขา ฟันมา อะตอมิกเขาฟันมา จีนอตผมลงไปคุยกับรากมะม่วงนะ กาโร่ผมทุบไปให้ลงไปคุยกับรากมะม่วงมั่งแต่เขาไม่คิดนะ โบลอสเขาต่อยคิงผมโล่หายไปหนึ่ง ซอมบี้แบนยิงมา เสือต่อยมา โอ้โห โอ้โห คิงแทบ โอ้โห คิงแทบขิดเลย อือหือ คิงเรา แค่ขิดแล้ว คิงเราเปิดมาเพิ่มเลือดตัวเองหน่อย เพิ่มโล่อีก2
くたばれ。
กาโร่เราต่อยไปเลือดเขาไม่ลดเลยนะครับผม นกเราก็ปล่อยพ่นกลิ่นปากไปแล้วก็ ปู่เราก็ต่อยสิงโตไปหนึ่งทีม้าเขาเปิดมานะครับผม กาโร่ผมทุบไปหนึ่งทีให้ลงไปนอนกับพื้นก็ไม่ใช่นะ ทุบไปหนึ่งทีครับตอนนี้ อะตอมิกเขาฟันคิงผมแตกเป็นที่เรียบร้อย กาโร่ผมก็ทุบไปทีนึงนะ โบลอสเตะอีกแล้วเตะไม่หยุดเลยโบลอสสิงโตก็ไล่ข่วนไม่หยุด ซอมบี้แมนก็ อะตอมิกเขาแรงมาก โอ้โห คิงเราเก็บไปแล้ว
終わりだ。
นี่กาโร่ผมเปิดไป
くたばれ。
ผมว่ากดข้ามเลยดีไหม กดข้ามเลยดีกว่า ดูทรงไม่น่าไหว เอาเด็กเขาไปเก็บหนึ่งได้พ่ายแพ้เป็นที่เรียบร้อย โอเคครับไอดีรองเราแบบขาดแคลนมากตอนนี้ ดูขาดแคลน อันนี้แจกแล้ว โอ้โห สุดยอด สุดยอด โซนิก10โอ้โห ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยแต่
この俺にでかい態度さえ取らなければ
โซนิ กเราต้องรีบ5ดาวนะเพราะว่าเราจะได้เปิดแบบว่า
見逃してやってもよかったんだがな。
เปิดก่อนใครทั้งทีม โอเค สำหรับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สุ่ม King UR ID รองนะ เป็น UR ตัวแรกของ ID รองเรานะ เดี๋ยวผม ขอเปิดดู นี่ครับ King UR ID รองเราตัวแรก โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับ